ส่งฟรีเชียงรายโอ้โหไปอีกแล้วครับเชียงรายคันนี้ไปเหนือเลยเหนือสุดเลยก็ ลูกค้าก็ทำอาชีพบ่อกุ้งนะครับก็ เคสนี้ก็ยากนิดหนึ่งนะครับก็เผอิญว่าลูกค้าไปทำแท็กทรงมีแท็กซิ่งนะภาษาไฟแนนซ์เรียกแท็กซิ่งมีแท็กซิ่งค่อนข้างจะพอสมควรนะครับเราก็ ไม่ใช่ปัญหา ไปที่อื่นผมไม่ทราบยังไงแต่ที่นี่ไม่ใช่ปัญหาคนเดียวไม่ต้องค้ำออกรถครึ่งล้านนะครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวออกรถ0 บาทตังไม่ต้อง warranty เครื่องเกียร์1 ปี 10,000 โลภาษีต่อมาแล้ว67ต้องไปให้สุด ซื้อกับผมต้องไปให้สุดอย่าไปหยุดยั้ง ไปให้สุดฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวโคตรสวยที่ล็อกเด็กมาครบหมดแล้ว ตะเข็บข้างเดิมหมดนะครับ นี่ดู หวานเจี๊ยบนะครับหวานเจี๊ยบนี่ครับ คู่มือของครบหมดนะครับนี่เปิดให้ดูนะครับว่าข้าวของเครื่องใช้เราครบหมด นี่ที่ล็อกเด็ก ปุ่มสตาร์ทนะครับทุกอย่างครบหมดนะครับใช้ได้สภาพสมบูรณ์ ล้อแม็ก สวย นี่ดูห้องเครื่องทำความสะอาดมาให้หมดแล้วพูดภาษาชาวบ้าน พี่ใส่ป้ายแดงก็ไม่มีใครรู้ ส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บนี่เชียงรายนะ ไปเชียงรายนะ ครับ เหนือใต้ออกตกผมไปให้พี่หมดพี่ไม่ต้องกลัวไม่ว่าจะไป สงขลาหาดใหญ่ ยะลาปัตตานีนราธิวาสไปหมดนี่ขึ้นเชียงรายไปนะครับก็ลูกค้าก็ทำบ่อกุ้งอาชีพก็อย่างที่แจ้งให้ทราบก็ทุกอย่างขอให้ทำงานอยู่จริงและไม่ติดแบล็คลิสต์อย่างเดียวฟังผมช้าๆชัดๆขอให้ทำงานอยู่จริงและไม่ติดแบล็คลิสต์อย่างเดียวเราส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยอยู่แล้วปะ ไปเชียงรายกันดีกว่า ปุ่มสตาร์ทนะครับ โอเค จะไปกันแล้ว FC เชียงราย ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับที่สนับสนุนพี่เสือ TigerUsedCars นะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆ นะครับนี่ โอเค นะครับนี่อ่ะเดี๋ยวเปิดลองกล้องถอยให้ดู พี่ทำงานได้เลยครับ ครับผมนะกล้องถอยนะ กล้องถอยชัดเจนนะครับ กล้องถอยชัดเจนอ่ะเดี๋ยวลองวิทยุดู ลองวิทยุดูก่อน นะครับเสียงโอเคนะครับ เสียงโอเคนะคันนี้เสียงโอเคแล้วนะครับคราวนี้ลองกระจกสี่ข้าง นะกระจกสี่บานเปิดปิดได้หมดนะครับรวมถึงกระจกด้านข้างนะครับ นะครับซ้ายขวาอันนี้ก็คือจะทำให้ดูเพราะว่า มันก็เหมือนส่งมอบรถอะคือผมก็ไม่รู้ลูกค้าเช็ครถยังไงของเราเราก็ต้องผมพูดตรงๆผมก็ต้องเช็คให้คือหนึ่งเช็คให้คือ กระจกข้างพับได้ไหมไอไฟข้างใช้ได้ไหมถูกไหมครับแล้วก็ต่างๆนานานี่ใช้ได้ไหมข้าวของอุปกรณ์ เอาไปให้ลูกค้าครบหมดไหมอย่างเงี้ยครับคู่มือ ถูกไหมแล้วก็ต้องเปิดให้เขาดูเนี่ย นี่อันนี้คือมีนี่ด้วยนะ กล้องบันทึกหน้านะครับกล้องบันทึกหน้า นะครับก็อย่าลืมใช้กันนะครับกล้องบันทึกหน้ากล้องบันทึกหลังนะครับ อย่าลืมใช้กันให้เรียบร้อยเพราะว่าตัวนี้ก็มีกล้องบันทึกหลังด้วยนะครับกล้องบันทึกหลังด้วย เห็นไหมครับก็สภาพสมบูรณ์นะครับก็ส่งให้ฟรีเชียงรายนะครับเชียงรายชายเลียงนะครับเชียงใหม่ชายเมียง นะครับป่ะก็ส่งฟรีทั่วไทยเพราะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับอุปกรณ์รถใช้ได้ครบหมดถ้วนสมบูรณ์นะครับใครที่อยากได้รถแบบนี้นะครับก็ลองติดต่อผมมาได้นะครับก็ที่ Tiger Used Car นะครับเพจ Facebook นะครับผมไลฟ์สดที่ Facebook Tiger Used Car ทุกวันนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงเปิดไม่ได้เปิดไปโอ้โหตีเขา นะครับก็ทุกอย่างใช้ได้สมบูรณ์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้แล้ว 10,000 กิโลเมตรนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาแล้ว 10,000 กิโลเมตรเพราะฉะนั้นก็ สบายใจได้นะครับไม่ต้องกังวลมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้แล้วอ้าว นะครับถ้าใครอยากได้แบบนี้นะครับก็ออกรถครึ่งล้านนะครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์นะครับออกรถ0 บาทตังค์ไม่ต้อง warranty เครื่องเกียร์1 ปี 10,000 โลทุกคันในร้านนะครับเนี่ย สไลด์รถเต็มร้านเลย นะครับก็ส่งฟรีทั่วไทยร้านผมตั้งอยู่ที่ศรีนครินทร์56ติดกับ BTS ศรีอุดมนะปล่อยรถรัวๆนะครับ Tiger Used Car เรื่องรถไว้ใจพี่เสือไปแล้วส่งฟรีเชียงราย ถ้าเกิดใครที่อยากได้รถแบบนี้นะครับก็ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นทุกอาชีพขอให้ทำงานอยู่จริงและไม่ติดแบล็คลิสต์ นะครับมาขอให้ทำงานอยู่จริงและไม่ติดแบล็คลิสต์นะครับก็ใครที่อยากได้รถแบบนี้ก็ลองติดต่อถามผมได้นะครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์นะครับออกรถ0 บาทตังค์ไม่ต้องนะครับก็เจอกันอีกทีที่ FC เชียงรายนะครับก็ขอบคุณลูกค้ามากนะครับที่ ไว้ใจผมอย่างที่ผมพูดเสมอมาเรื่องรถไว้ใจพี่เสือนะครับอยู่เชียงรายผมก็ไปส่งได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดใครอยากดูรถคันไหนเพิ่มเติมไม่ว่าเป็นเก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่ไปติดตามได้ที่ Facebook Tiger Used Car ผมไลฟ์สดทุกวันแล้วเจอกันที่ Facebook Tiger Used Car เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ